วันนี้นะครับ ครัวครูเชานะครับ ก็กำลังวันนี้เสนอเมนูนะครับ ก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ อันนี้ ไปดูใน YouTube มานะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ลองทำดูนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็สีนะครับกำลังสวยเลยนะครับ เมื่อกี้คือทอดไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ อันนี้ทอดรอบที่สองนะครับ สีก็จะเริ่มจะเหลืองๆนะครับ โอเคนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยผมได้ทำ เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า นะครับผม รับรองครับแซ่บครับผม อ่ามาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ อันนี้คือการทอดหมูแบบ ไม่กระเด็นนะครับ น้ำมันไม่ไม่กระเด็นเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะได้ยินเสียงอ่า อันนี้ว่ามาเสียงหนังหมูนะครับ มันจะแตกนะครับ แต่ไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับ อันนี้ก็คือ ได้สูตรมานะครับ จากใน YouTube นะครับ อ่าโดยการที่เราใส่ แป้งทอดกรอบนะครับ ลงไปปนกับน้ำมันนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ แล้วก็ สังเกตได้ว่ามันจะกรอบจนไปถึงหนังเลยนะครับ อ่าดูนะครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ไฟ กลางๆนะครับ ตอนนี้นะครับ มันจะเริ่มเริ่มสุกนะครับ มันเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ อืมโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเสร็จแล้วนะครับ จะ อร่อยน่ากินขนาดไหนนะครับ สีสันวันนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดีมากเลยครับ โอเคครับผม หน้านี้ครับ หลังจากที่เราได้ทอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าดูหน้าตานะครับ อ่าหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับโอ้ จิ้มด้วยอ่าน้ำปลา อ่ากับพริกป่นนะครับผมโอ้โห รับรองว่า อร่อยนะครับผม